สวัสดีครับ ผมวินจาก 33 Wrap นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการติดตั้งของ Toyota Yaris Cross นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ได้รับการนิยมในปัจจุบันนะครับ อันนี้ออกจากศูนย์มารีบมา wrap เลยนะครับ เพื่อป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆนะครับจะได้ขับรถได้อย่างสบายใจ ลองดูตัวอย่างการติดตั้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆเลยก็ได้เนาะนะครับ ลองดูว่าร่องรอยเนี่ยต่างๆเนี่ยขอบเนี่ย ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ มีการเก็บรายละเอียดได้อย่างดีนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการเว้าเล็กน้อยตรงโลโก้เพราะลูกค้าเขาไม่อนุญาตให้ถอดโลโก้ออกนะครับ แต่จริงๆแล้วทางร้านเรามีตัว graphene primer นะครับ ซึ่งใช้คู่กับ 3M แล้วติดกลับได้เนียน ยังไงถ้าอยากแกะก็แกะได้จะได้เนียนกว่านี้นะครับ ตรงหูกระจกนะฮะ ลองดูเราติดให้เต็มบานก่อนเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยจริงๆ ตรงหูกระจกเนี่ยควรเว้าตรงบริเวณด้านนี้นะครับ แต่ว่าเราอ่ะก็รู้ว่าลูกค้าออกรถใหม่เนาะก็ยังอยากจะให้มันเต็ม 100%ก่อน ดังนั้นจึงมีการติดทาบคาดไว้ ซึ่งลูกค้าสามารถดึงออกในภายหลังได้ เราติดไว้เพื่อกันเด้งเท่านั้นเองนะครับ ตรงฝากระโปรงนะครับ ตัวไฮไลท์เนาะก็ลองสังเกตดูว่ามันจะมีการพับเก็บที่ด้านในนะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงขอบต่างๆเนี่ยจะมีการพับเก็บที่ด้านในนะครับทำให้ฝุ่นเนี่ยมันไม่เข้าไป ในนี้นะครับ พับให้ทั้งชิ้นเลยตรงนี้เราใช้มือตัดให้นะครับ เพราะจะได้งานที่เนียนกว่าเป็นแผ่นเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูเลยนะฮะ ไล่มายาวมาเลยนะครับ นี่ยาวมาเลยนะฮะ ซึ่งก็โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราเอาลงกันดีกว่านะครับ บอล โอเค นี่นะครับ ลองดูว่าเป็นชิ้นเดียวสวยงามนะครับ เวลาโดนแสงก็จะมีความสวยงามมากขึ้นด้วยนะฮะ โอเค ด้านล่างนี้ก็มีการติดตั้งเช่นกันนะครับ นี่บริเวณนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับ ทุกส่วนเลยตรงนี้นะฮะ ไล่มานะครับ สี piano black มีการยัดตัวฟิล์มไว้ให้ด้วยนะครับ ตรงบริเวณเซ็นเซอร์ก็มีการเว้าให้เรียบร้อยเพื่อไม่ลดทอนประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ ลองมาดูบรรยากาศรอบคันดีกว่า จะเห็นว่าสีอ่ะโดยรวมฉ่ำขึ้นแน่นอนนะครับ มาดูเกณฑ์การเก็บงานด้านหลังนะครับ โอเค เปิดมาเนี้ยลองดูนะครับว่า ตรงบริเวณนี้เหมือนกันนะครับ ก็มีการเก็บขอบเข้ามานะครับ เพื่อไม่ให้ด้านนอกมันมีฝุ่นเข้าเนาะ นี่นะครับ ไล่ลงมา ถึงด้านล่างเนี่ยจริงๆตรงเนี้ยติดยากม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 ากๆเลยนะครับ เลยต้องมีรอยต่อนิดหน่อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อปกป้องรถของลูกค้านะครับ ด้านล่างนี้เนาะ นี่นะครับ ยาวมาทั้งสองฝั่งเลย นะครับ ตรงนี้ก็มีการเก็บขอบเรียบร้อยเช่นกันนะครับ ดังนั้นสบายใจได้เลยว่าเรื่องของรายละเอียดหรือว่าการเก็บขอบเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ปิดลง สบายใจแน่นอน สุดท้ายนะครับก็มีภายในนะครับ แน่นอนว่าเรามีการติดตรงกลาบข้างลงประตูทั้ง 4 ด้านนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ จะได้ลงรถได้อย่างสบายใจนะครับ ด้านในที่เป็นสี piano black เนี่ยก็มีการติดตั้งนะครับ ลองเห็นดูจะมีชั้นฟิล์มเห็นไหมฮะ มีความสะท้อนแสงออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณชิ้นอย่างนี้สีอย่างเงี้ยดำเงา piano black ติดได้หมดเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ หน้าปัดนะครับ หน้าจอนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยดูใกล้ๆก็ได้นะครับ มีเห็นแน่นอนนะครับ บริเวณเกียร์นะครับนี่ฮะยังมีรอยฟิล์มอยู่เลยเห็นไหมครับ ตรงนี้ทุกด้านนะครับผม แล้วก็สุดท้าย ตรงมือจับนะครับ ก็มีการเก็บรายละเอียดเว้าชัดเจนนะครับ เพราะว่าลูกค้าอนุญาตให้แกะประตูได้นะครับผม ก็ ถือว่าเป็นการจบการรีวิวของการติดตั้งรุ่น Toyota Yaris Cross ที่กำลังนิยมในปัจจุบันนี้นะครับผม